สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับวันนี้พบกับผมแจ็คนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะครับ เหรียญนะครับ รุ่นนี้เป็นเหรียญรัตนมงคลนะครับหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับด้านหลังประทับองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับฉลองชนมายุ60 ปีของหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับวัดจุฬามณีนะครับผม ก็สำหรับเนื้อนี้นะครับเป็นเนื้อนวโลหะเต็มสูตรแก่ทองคำนะครับก็ เนื้อนี้สร้างเพียง500เหรียญนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นกล่อง ปกติเลยนะครับนี่นะครับ กำมะหยี่ก็จะเป็นออกสี น้ำตาลนะครับน้ำตาลแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญกันนะครับนี่นะครับ เป็นนวโลหะแก่ทองคำนะครับนวโลหะเต็มสูตรแก่ทองคำ เหรียญก็จะออกสีทองทองแบบนี้นะครับ สีทองทองแล้วก็ออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับ นี่นะครับเงาก็จะเป็นสีออกสีทองนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็น รูปของเหรียญหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับว่าเป็นยังไงกัน ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ค่อนข้างหายากนะครับเพราะว่าสร้างจำนวนน้อยมากนะครับนวโลหะเนี่ยสร้างเพียง500เหรียญเท่านั้นนะครับ1ใน500นะครับทั่วโลกนะครับผม นี่นะครับเหรียญนะครับ สีทองสวยงามนะครับผมก็สำหรับการจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับก็ วัตถุประสงค์นะครับเพื่อสมทบทุนในการก่อสร้างเมรุหลังใหม่นะครับของวัดจุฬามณีนะครับผม ก็เป็นอีกเหรียญที่มีความสวยงามนะครับ นี่นะครับเรามาดู รูปที่แนบมาให้นะครับก็เป็นรูปหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับมีความสวยงามนะครับผม นี่นะครับ มีคาถากำกับมาให้ด้วยนะครับผม นี่นะครับก็เป็นอีกเหรียญสวยงามนะครับผม สำหรับ จริงๆแล้วสำหรับรูปนี้นะครับเราก็สามารถที่จะไปใส่กรอบก็ได้นะครับก็เป็นความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับก็ เป็นเหรียญที่เป็นมงคลนะครับเป็น รูปของหลวงพ่อนะครับก็แค่มีหลวงพ่ออยู่เราก็ สบายใจหายห่วงนะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น เหรียญหนึ่งที่ผมก็เพิ่งได้มานะครับผม ก็จะมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับว่า นวโลหะแก่ทองคำนะครับสำหรับรุ่นรัตนมงคลเนี่ยนะครับเป็นยังไงนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดู เหรียญกันใกล้ๆเลยนะครับผม นี่นะครับ ดูตั้งแต่ห่วง เหรียญด้านบนเลยนะครับ นี่นะครับ ห่วงเหรียญก็จะเป็น ลักษณะลวดลายแบบนี้นะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์สวยงามนะครับ แล้วก็ ใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ ก็จะมี นี่นะครับ รอยยิ้มนะครับ ก็ หลายๆท่านนะครับ ก็ มองว่าเหรียญนี้นะครับ ก็มีลักษณะใบหน้าที่คล้ายกับหลวงพ่อองค์จริงมากที่สุดนะครับสำหรับรุ่นรัตนมงคลนะครับ ก็ มีความใบหน้าของท่านก็จะมีความคล้ายกับหลวงพ่ออิฏฐ์มากๆนะครับผม ก็ใบหน้าท่านก็จะค่อนข้างยิ้มแย้มนะครับ เดี๋ยวผมเทียบให้ดูก็ได้นะครับ ระหว่างรูปถ่ายกับเหรียญนะครับ ก็ นี่นะครับ ใบหน้าของท่านก็จะมีความใกล้เคียงนะครับ ใกล้เคียงกับเหรียญมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มีความสวยงามนะครับ แล้วก็ทำได้ เหมือนจริงมากๆนะครับ ผิวเหรียญนะครับ มีความเรียบเนียนสวยงามมากนะครับ ดูอักขระ ยันตรงนี้นะครับ ก็จะ ชัดเจนนะครับ สวยงามแล้วก็โดดเด่นนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ แล้วก็ลวดลายนะครับ การ แกะลวดลายต่างๆ ก็จะมีความ ละเอียดนะครับ แล้วก็ผิวเนี่ยจะมีความเรียบเนียน ผิวเหรียญน่าจะเรียบมากนะครับ เนียนนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ตรง บ่าองค์หลวงพ่อนะครับ ก็จะ ทำค่อนข้างเนียนสวยงามนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วด้านล่างก็จะเขียนว่าพระอุปัชฌาย์อิฏฐ์นะครับ ภัททจาโรนะครับผมนี่นะครับ ก็เป็นเหรียญ รูปทรง รูปคล้ายๆรูปไข่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วถ้าเราตะแคงดูเหรียญอย่างนี้นะครับ ก็จะเห็น ว่าตรงใบหน้าของหลวงพ่อเนี่ยจะนูนขึ้นมาเยอะนะครับ ก็เป็นจุดที่สูงที่สุดก็คือตรงปลายจมูกหลวงพ่อนั่นเองนะครับผม นี่นะครับ สวยงาม แล้วก็ผิวเหรียญนะครับ เห็นไหมครับ ผิวเหรียญก็จะออกสีทองๆนะครับ อันนี้คือ นวโลหะแก่ทองคำเนี่ย ก็จะมีส่วนผสมของทองคำอยู่ในเหรียญเนี่ย 20% นะครับ ก็จะทำให้ผิวเหรียญออกสีทองแบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูด้านหลังกันนะครับ เนี่ยนะครับ ด้านหลังก็ ขอบของเหรียญด้านบนนะครับ ก็จะเป็นลวดลายลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ใบหน้า ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็จะมี ความชัดเจนนะครับ ลวดลายแกะชัดเจนเลย แล้วก็ผิวเหรียญที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือจะเรียบเนียนแล้วก็เงามากๆนะครับ แบบนี้นะครับ ด้านซ้ายเขียนลาภผลพูนทวีนะครับ ด้านขวาก็เขียนว่า สิริโภคานะครับ มาสโยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็น อักขระเลขยันต์นะครับ นี่นะครับ อักขระเลขยันต์โค้งรอบเหรียญนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตอกโค้ดนะครับ มีตอกโค้ดไว้ทางด้านขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อโค้ดเหรียญนะครับ อยู่ทางด้านขวาเหมือนกันนะครับ ใช้วิธีการตอกโค้ดแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ เขียนว่าวัดจุฬามณีนะครับ สมุทรสงคราม 2560 นะครับ นี่นะครับ ดูโดยรวมเหรียญนะครับ ผิวเหรียญก็จะออกสีทองทองแบบนี้นะครับ สีทองทองเงาๆแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มีความสวยงามแล้วก็มีความหมายมากๆนะครับ เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับ สำหรับนวโลหะเนี่ยก็คือสร้างแค่500เหรียญนะครับ ก็คือทั่วโลกเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ มีแค่500เหรียญสำหรับเหรียญที่ผมถืออยู่นี้ก็คือ1ใน500นั่นเองนะครับ ก็ ถือได้ว่าเป็นสุดยอดของเหรียญที่มีความ สวยงามแล้วก็ค่อนข้างหายากนะครับ เพราะว่ากว่าผมจะได้เหรียญนี้มาก็คือ ก็ใช้เวลา น่าจะปีกว่าๆนะครับ ที่ผมเตาะหาอยู่นะครับ ก็ ไม่ค่อยมีคนเปิดนะครับ ส่วนมากที่ผมเห็นก็จะเป็นเหรียญ ชนวนลมดำนะครับ เป็นเหรียญ ที่ระลึกตอนแจกตอนงานพุทธาภิเษกนะครับสคสนะครับ ที่ต่อโค้ดสคสไว้ตรงด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ก็รุ่นนั้นน่าจะ มี 2,000 เหรียญก็จะเยอะกว่า แล้วก็จะมีหมุนเวียน ในกลุ่มจะค่อนข้างเยอะนะครับ แต่จริงๆเนื้อนั้นก็ไม่เยอะ ก็ถ้าพูดถึงการจัดสร้างก็แค่ 2,000 เหรียญเองก็ถือว่าน้อยมากๆสำหรับ เทียบกับรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ ทุกเนื้อสร้างรวมกันนะครับไม่เกิน 15,000 เหรียญนะครับสำหรับรุ่นรัตนมงคลนี้นะครับ ที่ผมจะบอกนะครับ ก็คือรุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่สร้างน้อยมากๆ หายากมากๆ เพราะว่า ทุกเนื้อรวมกันนะครับ ไม่ถึง 15,000 เหรียญนะครับ ก็ คือถือว่าสร้างได้น้อยมากๆนะครับ ใครมีไว้บูชาก็ถือว่าสุดยอดนะครับสำหรับลูกศิษย์ที่ ชอบแล้วก็ศรัทธาในหลวงพ่อนะครับ ผมว่าต้องมีเหรียญนี้สักหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเนื้อไหนก็ได้นะครับ ผมคิดว่านะครับ เพราะว่ารุ่นที่เป็น สร้างที่เป็นรูปลักษณ์ของหลวงพ่อเนี่ยก็คือ มีแค่2รุ่น ก็คือรุ่นรัตนมงคลรุ่นนี้กับอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นแซยิดนะครับ ก็คือเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็ สำหรับรุ่นห่วงเชื่อมก็จะสร้างเยอะกว่ารุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ก็จะสร้างน้อยกว่า ก็ผมก็เลยคิดว่าเหรียญเนี้ยเป็นรุ่นนี้เป็นรุ่นที่น่าเก็บเอาไว้บูชานะครับ เพราะว่าจำนวนสร้างน้อยหายากนะครับผม นี่นะครับ ผมให้ดูความสวยงามของเหรียญนะครับ ความเงางามนะครับ ก็คืออันนี้เป็น นวโลหะเต็มสูตรแก่ทองคำนะครับ ผมก็ ค่อนข้างหายากนะครับ หายากมากๆ เหรียญนี้ผมก็เก็บยาวนะครับผม เพราะว่ากว่าจะหามาได้ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับผม ตรงขอบเหรียญนะครับ ก็มีการตัดที่คมนะครับ ขอบหน้ากับขอบหลัง ตัดที่คมนะครับ ก็ รอยฉีกขาดนะครับ ก็คือไม่มีการตกแต่งขอบเหรียญนะครับ ก็คือเป็นการ ปั๊มแล้วก็ขาดเลยนะครับ รอยฉีกขาดก็จะ ประมาณสัก 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ ก็จะเห็นเป็นรอยฉีกขาดนะครับ ส่วนด้านนี้ก็รอยฉีกขาดก็จะ พอๆกันกับฝั่งโน้นนะครับ นี่นะครับ แต่สังเกตได้ว่ารอยตัดด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ ก็คือจะตรงกันนะครับ ก็คือ ไม่มีการแต่งขอบเหรียญนะครับ ไม่มีการเจียแต่ง ก็คือเป็นขอบคมๆเลยนะครับ แล้วก็เหรียญเนี่ยก็คือขอบเหรียญ จะเท่ากันทั้งเหรียญนะครับ ก็คือ ขอบเหรียญซ้ายไปขวาเนี่ยก็คือจะ ขอบเหรียญเท่ากันหมดเลยนะครับ ก็คือเป็นเหรียญที่ทำออกมาได้สวยงามมากๆนะครับ ก็คือ เป็นบล็อกที่สวยแล้วก็มีความละเอียดนะครับ แล้วก็ เนื้อเหรียญมีความสวยงามนะครับ ก็ถือเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าเก็บนะครับ ผมก็ เป็นเหรียญที่สร้างน้อยมากๆนะครับ สำหรับงานพิธีพุทธาภิเษกสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นงาน สวดพานยักษ์สวดนพเคราะห์เสริมชะตาบารมีครั้งที่ 13 นะครับ ก็คือเมื่อปี 60 นั่นเองนะครับ ก็วันที่ 24 ธันวาคมปี 60 นั่นเองนะครับ ผมก็เป็นงานปลายปีนะครับ ผม ก็พุทธาภิเษกด้วยสวดพานยักษ์สวดนพเคราะห์ด้วยก็ถือว่า หลายวาระในพิธีเดียวกันเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสุดยอดอีกเหรียญหนึ่งที่น่าเก็บเอาไว้บูชานะครับ ผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากกันนะครับ ให้ชมความสวยงามของเหรียญนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ พี่ๆน้องๆที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด ซับตะไคร้เอาไว้นะครับ ผมก็จะได้เห็นคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ เพื่อจะได้ดูคลิปใหม่ๆนะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวชมความสวยงามของเหรียญรุ่นอื่นๆในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมแจ็คก็เอาไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ